กรมอุตุพยากรณ์วันนี้ ทั่วไทยจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ในภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคกลาง ในวันที่ 19-20 มีนานี้ ตอนบนจะมีพายุร้อนเกิดขึ้นในระยะแรก โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก และอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ พยากรณ์อากาศในวันที่ 19 มีนาถึง 20 มีนา ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36-40 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 38-40 องศาเซลเซียส แล้วก็ลมใต้ความเร็วอยู่ที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนถึงร้อนจัด และจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากจะอยู่บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สระบุรี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-27 องศา ภาคตะวันออก อากาศร้อน มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณสระแก้ว ระยอง จันทบุรี ตาก อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25-27 องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-39 องศา ทะเลมีคลื่นต่ำ ต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-39 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากจะอยู่ที่จังหวัดระนอง พังงา กรุงเทพและปริมณฑล อากาศร้อน มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 25-27 องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35-38 องศา ลมใต้ ความเร็วลมจะอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง